ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบปะตามทางเกษตรคือเก่าครับ เจอเขตแบบเก่าอีกแล้วพี่น้อง แบบเดิมอีกแล้วปีนี้ ว่าแม่ลูกอ่อนครับ ลูกประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ ลูก 2 เดือน กินนมเก่ง ผอมแห้ง นอนบ่ลุกแต่เมื่อคืนครับ สิเอาให้ลุกมื้อนี้ละ วิธีการห้อยขาครับ ใส่ตัวนี้เป็นผ้า เป็นแพร หรือว่าเป็นผ้าขะแยงบ้านเฮาก็ได้ครับ มาห้อยขาหลัง ขาหลังก็เฮ็ดเป็นบ่วงไว้นะครับ ก็มามัดใส่กันนี่ล่ะ คล้องไปละขาหนึ่ง ต่อไปสิคล้องขาหน้ามา อยู่ผู้เดียวครับ สิลองยกเบิ่งว่าสิยกได้บ่ สิใส่ลอกยกขึ้นข้างบนครับ ใส่ค้างข้างบน ค้างคอกเป็นตะมันบ่ดอก ตัวเดียวสิยากแน่ เป็นผ้าเก่าครับ ผ้าแต่ปีที่แล้ว ว่าสิบ่ได้ใส่ ได้ใส่คือเก่า บ่มีอาหารครับ มีแต่เฟือง เดี๋ยวผมพลิกไปเว้ย พลิกไปพุ่นละ แต่บ่ทันมีลอกก็พลิกโตบ่อยๆ เอาครับ เดี๋ยวมันสิเป็นแผลกดทับ ถ้านอนโดนเป็นคือครับ นี่สอดเขาขามันครับ ทั้งสองข้าง จากนั้นมัดจุ่มกันไว้บัด แค่นี้นะครับ สองข้าง ขาหน้าก็เฮ็ดคือกันครับ แบบเดียวกัน สี่ข้างคือกัน มัดแล้วก็มาจุ่มกันไว้ มัดใส่กันไว้ทั้งสองข้าง ขาหลัง หาเสือกครับ มัดไว้ ลูกฮ้องกินนมแต่เช้า ลุกก็บ่ขึ้น ต้องบำรุงนะครับ งัวไผจ่อยๆ ฟ้าวบำรุงโลด ตัวนี้ โอ้ย มันหลายโตครับ อาหารก็บ่ถึงบัด ครับ ลงมัดแน่นๆ นะครับ นี่ ข้างหน้าก็คือกันครับ นี่ขาหน้า แงกดีแต่เขาเบิ่ง ผู้เดียวครับ แต่อยู่สองคนก็ซอยกันจับ พอได้อยู่ เขามันสิตำหัว ขาหน้าเฮ็ดคือกัน เกี่ยวคือกันครับ ใช้เวลานี่ ครับ จากนั้นก็หาเชือกที่เฮาสิห้อยรอกเนาะ ก็มามัดใส่คู่ขาหน้านะครับ คู่ขาหลัง นี่ ก็ดึงรอก เขาหัวไหล่มันนะครับ ยามยกขึ้น ตัวนี้ที่แรกว่าจะรัดอก ลองมาก่อน เสร็จผ้าก็สิฮัดโคนหางไว้ ฮัดให้มาเกี่ยวมาหาง จั่งบ่หลุดนะครับ ครับ จากนั้นสิลองยกมาครับ จะขึ้นบ่ แขนหลอกนะครับ หลอก หลอกหนักๆ แล้วสิลองยกเนาะ เฮ็ดผู้เดียวครับ เมื่อยเนี่ย บ่มีผู้ช่วยครับ มาทางหลังนี่ได้หลาย เอาดากขึ้นก่อนเนาะ หนักเนาะ ล็อกเสือกก่อน วิ่งครับ ฝนมาแล้ว นะ กินแล้วเนาะ เอาหัวไหล่มันเข้ามา งามเด้อ เสียงเด้อ นะครับ จากนี้ที่ราคา เพื่อ ยอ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  ยอ โอ้นอนเบิดมือเนาะ ลุกขึ้น <laughs> ดีดองดอง อ่ะ ยอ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 ย เฮ้ยขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวครับ ไม่มีคนจับเข้าให้ ในงานหลอกลง อย่าละอย่า ต้องออกไปข้างนอกแล้วข้างนอก มีขาหลอก อย่าเก่ง กดให้ย่างได้หรือเปล่าบัด เช้าก็ให้ยาไปครับ คาโตซาน ตากฝนนำหนึ่งวันค่ำๆหูเพิ่นเย็นๆก็ได้ให้ยาแก้ไข หูอุ่นมาละ ไข้แน่ เอาลองย่างมึงได้บ่ ฝนก็สิมาเพราะฝน ย่างไหนอยู่บ่ละ เอา ย่างได้อยู่ครับ กินบ่หัวอาหาร มันจอยแห้งพี่น้อง มันจอยแห้งครับ เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวถอดสุดเกาะให้ทีนี่ยืนได้ละ ก็นอนอีกมื้ออื่นเป็นจังไดเนาะ ได้ยาไปมันน่าสิไข้แน่นะครับ ฝนก็สิมาแล้วอยู่ในคอกนี่ละหา หมองทำเลดีๆก่อนครับ จักหน่อยปล่อยเข้ามามันหลายตัว ช่วงนี้งัวขาดอาหารครับพี่น้อง ช่วงนี้งัวขาดอาหารครับจังไดก็ บำรุงไว้ตั้งแต่มันบ่ทันล้มครับดีแล้ว ดีที่สุด เอาไปปรับใส่กันนะครับ ในคอกเฮาก็ยกได้บ่มีลอกก็ยกได้ครับขอให้คอกแข็งแรงก็พอ พบพ้อกันโอกาสหน้าครับผม ขอบคุณครับ